อันนี้เป็นพระกิ่งอันดับหนึ่งของประเทศไทยองค์หนึ่งก็ เป็นพระกิ่งที่ผมรักมากก็คือพระกริ่งพรหมมุนี ของสมเด็จพระสังฆราชแพรวัตถุทัศน์
อืม ถ้าต้น ถ้าถ้าพูดถึงพระกิ่งอ่า
ถ้าถ้ากิ่งอันดับหนึ่งต้องเป็นกิ่งปวเรศวัดบวร
ครับอ่าวัดบวร
แต่กิ่งของวัดสุทัศน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นกิ่งที่
เรื่องลือ
ที่ที่ผมเชื่อว่านักสะสมหลายท่านก็พอเอื้อมถึง
ใช่ใช่
แล้วกิ่งองค์นี้ก็คือกิ่งพรหมมุนี เป็นหนึ่งในองค์ที่เป็นองค์ดาราในหนังสือ
โอ้โห พระกิ่งพระชัยเนี่ยถ้าวัดสุทัศน์เนี่ยเชื่อมือได้เลยสังฆราชแพรนี่โอ้โหใช่ไหมฮะสุดยอดก็ถือว่าเป็นต้นต้นตำรับพระกิ่งของระดับประเทศเลยแหละ
สุดยอด ใช่ ใช่
ระดับประเทศเลยแหละ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะหาได้เนี่ยเป็นพระที่อย่างที่บอกอะเป็นพระที่แบบอยู่กับเจ้าขุนมูลนาย <laughs> อยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆอะการจะได้มาหรือการจะได้เห็นเนี่ยมันยากมากแต่วันนี้เราได้เห็นไปพร้อมกันครับ
ยากมากยากมากยากมาก
พระกริ่งพรหมมุนี
ใช่ครับ
สังฆราชแพรวัดสุทัศน์
ใช่ครับ
วัดสุทัศน์เนี่ยเป็นวัดสำคัญมากๆวัดหนึ่งของประเทศเราเลยนะ
ถูกต้อง
เป็นวัดที่ถ้าเปรียบเทียบแบบเขาเปรียบวัดสุทัศน์เป็นเหมือนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
เขาเพราะเขามีการสร้างวิหารแล้วก็สร้างโบสถ์
ถูกต้อง ถูกต้อง
เขาเลยวิหารเขาเรียกเปรียบเทียบเหมือนเขาไกรลาส
ถูกต้อง คือคือว่ากันว่าวัดสุทัศน์คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่ที่เปรียบเทียบอย่างนั้นเลยเพราะว่าทุกอย่างที่มีความสำคัญระดับประเทศเนี่ย